สวัสดีครับมาพบกับบ่าวโหลนครับ วันนี้พามาเฮ็ด ไม้โครงสร้าง แบบบิดๆครับของเลียนแบบของประเทศเพื่อนบ้านครับ <laughs> ลองเบิ่งครับเพราะว่าแต่ว่าของผมมันเป็นกิ่งค่อนข้างแข็งแล้วครับ อาจจะพาบ่ได้คือของหลายคือของเขาเจ้าทดลองครับเป็นการคลิปนี้เป็นการทดลองครับ อันนี้ผมก็ เห็นบ่ครับ อันนี้ทดลองมือสิแล้วครับเดี๋ยวเอาถุงห่อไว้คือของเขาเจ้านะครับ อันนี้ผมก็จะพา อาจจะบ่ได้เห็นนะครับ ผมจะพาเบิ่งครับ ก่อนอื่นเราพาก็ต้องลิดใบออกจักเล็กจักน้อยก่อนครับ ของเขาเจ้ามัน ของเพิ่นกิ่งมันสิอวบสิใหญ่เลยครับ ของเฮายังว่ามันกิ่งอวบใหญ่กิ่งแก่ <laughs> กิ่งแข็งครับ แต่อาจสิบ่พาได้หลายคือของเขาเจ้าครับ ต้องใช้มีดคัตเตอร์หรือมีดอะไรครับอ่อนๆใจเย็นๆครับ เดี๋ยวขออนุญาต เพื่อความถนัดครับ พยายามพามันอยู่ได้อยู่กลางๆครับ ตอนนี้ผมจะพาได้แค่2อันนะครับ เพราะกิ่งไม้มันแข็งครับมันกิ่งนางๆอ่อนๆนั่นจะสิได้ดีครับ นกเขาตอนบ่เฮ็ดคลิปมันก็บ่ขันเลย <laughs> ต้องขออภัยนำครับ คิดแต่ว่าเสียงดนตรีประกอบฉาก เฮาก็สิพาเอาตามที่เฮาต้องการนะครับ เมื่อสิบังจักหน่อยครับ พาแค่4เซนก็พอครับ แต่ของเพิ่นก็ ที่เรียกว่าสิบ่พาเอา4นะพา2ค่อยๆเฮ็ดไปครับ ขอแนะนำคือผมเขียนของเขาเจ้าเฮ็ดก็คือเอายอดอ่อนๆครับเฮ็ดพา คือยอดผักบุ้งนี่ แต่ว่าต้องยอดใหญ่จักหน่อยครับ เราก็จะได้4เส้นอย่างซี่ครับ เห็นบ่ล่ะ เอามือกับบังกันได้ครับ ผมก็จะได้4เส้นครับผมพา2เทื่อ เดี๋ยวผมก็ใส่ลวดเส้นน้อยๆครับ ม้วนไปคือเก่าแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตหมุนมาทางถนัดก่อนครับ บ่ถนัด ทางนั้นครับ มันพาได้สำนั่นแหละครับมันพาได้หลายกว่านั้นบ่ได้หรอกครับ แต่ว่าหมุนนี้น่าจะพาได้อีกเส้นหนึ่งนี่นะครับ เอาสำนั่นแหละครับ <laughs> อย่าโลภมากครับ การทดลองครับ อาจสิตายได้อาจสิรอดได้ครับ ลองเบิ่งผมเห็นคลิปของประเทศเพื่อนบ้านมันเฮ็ด งามเลยครับ แต่ว่าของเพิ่นนั่นจะเอาต้นไม้พันเหล็ก <laughs> เอาเหล็กพันต้นไม้ต่อ ก่อนครับ สั่นไปแล้วครับลวด ลวดมันสั่นไปจักหน่อยครับ เอาใจห้อนมาได้ครับอันนี้สิ การเอาผ้านี่มันเฮ็ดให้มัน หนึ่งก็ จังไรครับ กิ่งมันอ่อนเพิ่ม จะได้ประมาณนี้ครับ ได้คดๆประมาณนี้เดี๋ยวเอาถุงครอบไปนี่ครับ ถุงน้อยๆโพดกระเทินครับ แต่ลองมันก่อนครับ สิได้ ยอดปล่อยมันแตกไหมครับ ได้ครับ ถ้าว่าห่อถุงไว้มันเดี๋ยวมันสิแห้งตายหมดครับเพราะว่ายอดมันยังอ่อน ย้ำ ถ่ายคลิปครับ เป็นการทดลอง เพื่อมันคายน้ำครับ แต่ว่ามีอีกแบบหนึ่งที่ผมเห็นก็คือแบบบ่ต้องครอบถุงคือบ่ต้องผ่า นั่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ โอ้ มันบ่เข้าครับ <laughs> กรรไกรบ่ได้ลับ นี่ก็จะเป็นทรงนี้แนวนี้ครับ จะบ่ได้เห็นแล้วในถุง เอาบิดถิ่มๆ ไปจังซี่ซะก่อนครับ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิมี การเจริญเติบโตของมันขึ้น อันนี้ผมเฮ็ดตัวไต่ ตัวไต่ ตัวไต่ครับ จะบ่ได้เห็นนะ กดกล้องลงให้เบิ่งครับ ตัวนี้ผมเฮ็ดก่อนหน้านั้นแล้วครับ การทดลอง เดี๋ยวผมจะครอบถุงไว้ เดี๋ยวกะสิมีส่ำนี้แหละครับ พามาเฮ็ดต้นไอ้เพมนาไต้หวันครับ แบบของประเทศเพื่อนบ้านครับ สวัสดีครับ